วิธีเอาตัวรอดในช่วงอากาศแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ MD System ผู้นำด้านเครื่องลดความชื้นมากว่า 15 ปี สวัสดีค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วทายกันได้นะคะ ยินดีต้อนรับคนที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ แล้วก็คนที่มาย้อนหลังนะคะ วันนี้ก็เราจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพในช่วงอากาศแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ร้อน เอ๊ะสรุปว่ามันเป็นหน้าไหนกันนะถ้าใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ลองทักทายกันได้นะคะ ซึ่งเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้เราควรจะดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บก็อยู่รอบตัวเหลือเกิน อยู่ใกล้มากขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ โอเค ภาพเสียงชัด โอเคค่ะ แชร์อย่าง พอใจแล้ว <laughs> เทสภาพเทสเสียงชัดแล้วนะคะสวัสดีค่ะอีกรอบนะคะสำหรับใครที่เข้ามาตอนนี้แล้วก็ที่เข้ามาชมย้อนหลังนะคะ ยังไงก็เรามาฟังเรื่องราวดีๆกว่านะคะ ที่จะมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จะพูดกับเรื่อง อากาศแบบนี้นะคะ เราจะเอาตัวรอดยังไงดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ ร้อนกับฝนนี่แหละ <laughs> ไม่มีหนาว ไม่มีหนาวนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ แล้วถ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ มันมีผลกระทบอะไรกับเรา แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะอย่างยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสภาวะปกติของประเทศไทยคือประเทศที่เป็นร้อนชื้นใช่ไหมคะ หรือเป็นประเทศที่ร้อนนั่นเองค่ะ ร้อนร้อนมาก ร้อนสุดๆ นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีพี่ฝนมาด้วยนะคะ พอมีพี่ฝนมาปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้มีความชื้นเกิดขึ้นนะ ร้อนแล้ว แล้วก็มีฝนด้วย จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันปรับสภาพแบบว่าค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาทายกันได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอฝนนะคะ หรือว่าเราเจอร้อนเนี่ย เราก็ควรที่จะ ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ช่วงนี้มันมีโรคภัยไข้เจ็บ คุณก็ต้องมีเตรียมอุปกรณ์นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นโควิดใช่ไหมนี่ มีแอลกอฮอล์นะคะ จะเป็นขวดแบบนี้หรือเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นหน้ากากนะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ จะพกอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณสามารถป้องกันตัวเอง แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างได้นะคะ แต่สิ่งที่ถ้าเกิดว่าเรานะคะ จะต้องไปอยู่ในสภาวะที่เป็นฝน สวัสดีค่ะพี่ปอง <laughs> ฟิลเตอร์ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะว่าในอากาศช่วงนี้เราควรจะเอาตัวรอดอย่างไรนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เราไม่ควรจะเป็นหวัดเป็นไข้อะไรด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เตรียมรอดักเราอยู่นะคะใครยังไม่ฉีดวัคซีนอย่างเรานี้ก็ไม่ได้ฉีดยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะแต่ก็มีสมุนไพรมียาต้านอะไรให้แบบกินตลอดนะคะก็ถือว่าเราได้ป้องกันตัวเองไปนะคะมีออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างนี้นะคะพี่ป๋อมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่นะ พอเรามาดูว่าอากาศแบบนี้นะคะมันมีผลอะไรกับเรานะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าจากตัวบุคคลนะคะถ้าอากาศร้อนเนี่ยอากาศร้อนนะคะอย่างแรกเลยเราจะมีเหงื่อสำหรับใครบางคนถ้ามีเหงื่อออกกำลังกายเนี่ยไม่มีปัญหาแต่สำหรับบางคนนะคะสวัสดีค่ะคุณสุ สวัสดีค่ะวันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คือถ้าอากาศร้อนแบบนี้นะคะมันมีผลกับร่างกายยังไงของเรานะคะคือถ้าเอาง่ายๆถ้าอยู่เฉยๆเรารู้สึกว่าอุณหภูมิมันบอกแค่ประมาณ30กว่าๆแต่อากาศมันอบอ้าวมันร้อนมากมันร้อนจนแบบเฮ้ยทำไมมันร้อนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าอากาศร้อนเกินไปจนคุณแบบเฮ้ยมันอบๆอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าความชื้นในอากาศสูงพอความชื้นในอากาศสูงนะคะเหงื่อของเราเนี่ยค่ะที่มันออกมาจากตัวเราเนี่ยมันจะไม่สามารถระเหยได้ <laughs> ขนตาใช่ไหม <laughs> พอสวัสดีค่ะควีนส้มคนสวยนะคะสวยแพงพรีเมียมตลอดนะคะ <laughs> คนนี้ สวัสดีค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความชื้นนะคะก็คือถ้าอากาศเรามันอบอ้าวเกินไปนะคะแล้วเหงื่อของเราเนี่ยมันแบบมันไม่แห้งตัวหนึบหนึบเหนียวเหนียวเนี่ยให้รู้ไว้เลยนะคะว่าอากาศชื้นพออากาศชื้นเสร็จปุ๊บนะคะสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราอาจจะต้องเหมือนดื่มน้ำนะคะเพื่อจะให้ร่างกายของเราข้างในอะค่ะมันอุ่นมันแบบเหมือนปรับสภาพขึ้นนะคะหรือว่าอยู่ในที่ร่มหรือว่าทำนี้ก็ได้นะคะที่เราไม่มีเหงื่อเพราะว่าบางครั้งนะคะการที่เรามีเหงื่อมากๆสำหรับบางคนเหงื่อของคุณอ่ะจะเป็นพิษกับตัวคุณเองนั่นแหละอย่างเราเคยเป็นนะเหงื่อออกปุ๊บจะคันเกาเป็นลิงแล้วตัวจะเป็นผื่นแดงเลยนะคะเป็นผื่นแดงเลยเพราะว่าเราแพ้เหงื่อจากที่เราไม่เคยเป็นเลยนะคะกลายเป็นว่าอยู่ดีเราเป็นโรคแพ้เหงื่อเฉยเลยนะคะมันเกิดจากสภาวะที่เป็นเหงื่อเนี่ยแหละแต่ว่า บางทีต้องมาดูด้วยนะว่าต้นตอของมันเป็นจากภายในร่างกายของเราหรือเปล่านะคะอย่างเราตอนนั้นเป็นก็อาจจะเป็นพวกระบบลำไส้มีปัญหาก็เลยไปจัดการเรื่องดีท็อกนะคะเวลาที่มันมีเหงื่อก็จะไม่ค่อยแพ้แล้วแต่ที่แน่คือบางคนอ่ะแพ้เหงื่อเพราะว่าความชื้นมันอบอ้าวก็อาจจะทำให้ปัจจัยที่มันเป็นโรคที่มันซ่อนอยู่ในร่างกายของเราค่ะมันปะทุออกมาให้เราเจอนั่นเองนะคะแล้วก็บางคนนะคะมีความชื้นในร่างกายสะสมมากเกินไปอย่างถ้าเป็นแพทย์แผนจีนเขาก็จะบอกว่าระบบลำไส้ ม้ามตับชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้ร่างกายของเรารวนนั่นเองนะคะส่วนจะรวนเป็นอันไหนนั้นมันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตด้วยว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนมาเมื่อมีการสะสมพิษในร่างกายของเรามากค่ะมันก็จะทำให้เวลามันมีปัจจัยมากระทบปุ๊บเราก็จะเกมทันทีเลยนะคะ ใช่ค่ะเหงื่อเป็นพิษสำหรับบางรายนะคะ ด้วย <laughs> แต่ตอนนี้หายแล้วนะคะเพราะว่าเราเริ่มลำดับการใช้ชีวิตแล้วก็การดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะทีนี้ สวัสดีค่ะแม่อองยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับความชื้นนะคะ แล้วการดูแลสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ความชื้นนอกจากจะมีปัญหากับร่างกายของเราแล้วนะคะ มันยังมีปัญหากับปัจจัยภายนอกอีก อย่างเช่น ถ้าสาวๆนะคะ แบบต้องอยู่บ้านทำงานบ้านใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้นะคะ อาจจะออกไปไหนไม่ได้ เราก็ซักผ้าอยู่บ้านนู่นนี่นั่น ฝนตกค่ะ ใครเคยเป็นไหมคะ ตากผ้าแล้วฝนตกมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเก็บไม่ทันนะคะ ผ้ามันชื้นใช่ไหม มันไปหมักหมมกันมากๆ มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นอับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เสื้อผ้าที่เราจะซักไปเมื่อกี้เนี้ยโห ซักใหม่อีกแล้ว ขอบคุณค่ะ ชมใหญ่เลย <laughs> ทีนี้นะคะ จริงๆแล้วการที่เสื้อผ้ามันเหม็นหรือว่ามันมีกลิ่นอับเนี่ย มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มันหมักหมมนั่นเอง ดังนั้นเห็นไหมคะว่าถ้าแบบคุณแม่บ้านนะ อย่าเพิ่งจะดูกระทู้มาเมื่อกี้ว่าโมโหมากเลย คือซักผ้าแล้วตากผ้าไม่แห้ง ทำให้แบบว่ามันต้อง ซักใหม่ หรือว่าต้องแบบโอ้โหทำนู่นนี่นั่นหลายขั้นตอนมากกับอีแค่ตากผ้าเนี่ยมันลำบากอะไรขนาดนี้ เพราะว่าฝนมันตก เพราะว่าอากาศมันชื้นผ้าไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่ามีปัญหาตามๆกันมาเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฝนตกแล้วคุณต้องการตากผ้า ไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันนะ ถ้าจะตากผ้าเนี่ยบางคนใช้เครื่องอบผ้าค่ะ แต่เครื่องอบผ้าก็จะใช้เฉพาะอบผ้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวช่วยอย่างอื่นด้วยนะคะ มันทำให้คุณได้รับประโยชน์มากกว่าการอบผ้าอย่างเดียวแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นของทางบริษัทด้วยนะคะ จะมาแนะนำเนาะ เพราะว่าเรื่องความชื้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า นอกจากที่มันทำให้เสื้อผ้าเหม็นนะ โต๊ะตู้เตียงเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของเรานะคะ ก็จะเกิดปัญหาได้อย่างเช่น ถ้าเป็นพวกโซฟาหนัง พวกที่เป็นเครื่องหนังก็จะราขึ้นได้นะคะ เพราะความชื้นเนี่ยเขาจะมีความชื้นนะคะ เชื้อราเขาชอบมาก พอมีความชื้นปุ๊บก็จะมีเชื้อรา มีเชื้อรา มีไอน้ำ มีฝ้า มีกลิ่นอับ โอ้โห มาเป็นพวนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นหนอนหนังสือนะคะ คุณอาจจะเจอแมงสามง่ามเงี้ย หรือแมงกินหนังสือ หนังสือที่คุณสะสมเอาไว้แบบว่าหนังสือเก่าหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะโดนเปิดมาอีกทีนึง โอ้โดนแทะไปครึ่งหน้าแล้วนะคะ ปรากฏว่าโดนแมลงค่ะ โดนแมง โดนแมลงนั่นแหละ กัดกินหนังสือของคุณไปนะคะ อุตส่าห์สะสมมาตั้งนาน สุดท้ายมาเกมเพราะแมลงนะคะ มันเกิดจากความชื้นค่ะ เพราะว่ามีความชื้นนะคะ มันจะมีพวกสัตว์แมลง แล้วก็ ปัจจัยหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนิม เป็นเชื้อราบนเสื้อผ้า เชื้อราบนหนังนะคะ เพราะว่าอย่างของบริษัทเนี้ยค่ะ เคยไปแก้ปัญหาให้กับบางธุรกิจนะคะ ที่เขาทำเกี่ยวกับเครื่องหนัง ปรากฏว่ารองเท้าราคาแพงๆ พวกสินค้าหรืออุปกรณ์แพงๆเนี่ยค่ะ ขึ้นราหมดเลย แล้วแบบ โห รวมมูลค่านี่แบบว่า ไม่อยากบอกตัวเลข <laughs> กลัวจะช็อก คือมันเป็นสินค้าที่เกิดว่าใครเป็นเครื่องหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความชื้นเป็นสิ่งที่ต้องระวัง ไม่พอนะคะ บางทีไปซื้อไปเมืองนอกเมืองนามานะคะ ไปอิตาลีอย่างเงี้ย พวกเครื่องหนัง พวกแฟชั่นเกี่ยวกับหนังเขาอาจจะดีใช่ไหมคะ กระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อมานะคะ แล้วเก็บไม่ดี ปรากฏว่าราขึ้น แพง แต่จับออกมาแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะการผลิตหรือว่าเป็นอากาศที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ ยังไงสิ่งที่ต้องควรระวังก็คือพวกนี้แหละค่ะ มันไม่ได้เกิดมาแค่มีความชื้นอย่างเดียวแล้วเราจะแค่เหงื่อออกแล้วเหงื่อไม่แห้ง มันยังแบบว่าเฟอร์นิเจอร์พังขึ้นสนิมขึ้นราผุกร่อนนู่นนี่นั่น โอ้เยอะมากมายเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยแหละค่ะทำไมถึงต้องมีเครื่องลดความชื้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้เครื่องลดความชื้นนะคะ อาจจะใช้พวกเม็ดดูดความชื้นก็ได้นะคะ ที่เป็นกล่องๆอะค่ะ เพราะว่าบางทีที่มันเป็นจุดแคบๆนะคะ เราอะก็สามารถใช้อันนี้ไปดูดได้ แล้วพวกเม็ดดูดความชื้นเนี่ยค่ะ มันก็จะมีหลายเกรดเนาะ บางอันนะคะ มันตอนแรกมันจะมาเป็นสีๆใช่ไหม พอใช้ไปสักพักนึงอาจจะเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ ถ้าสมมติว่าอ่านเป็นพวกเม็ดความชื้นเนาะ เราเคยทำเรื่องนี้อยู่นะว่า ถ้าเกิดเม็ดความชื้นใช่ไหมมันเคยเป็นสีฟ้า แล้วอยู่ดีมันกลายเป็นสีขาว แสดงว่ามันดูดความชื้นไปจนเต็มแล้วจนเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่เอาไอ้พวกนี้แหละค่ะ ไปเข้าไมโครเวฟทำให้มันร้อน ทำให้มันแห้ง มันก็จะกลับเป็นสีเหมือนเดิมนะคะ หรือ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสารเคมีเนาะ แต่มันเป็นเกรดของ มันเป็นเกรดควบคุมค่ะ ถ้าจะให้ดีนะจะเป็นพวกสีส้ม สีใสๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นพวกเม็ดดินน่ะแบบเนี้ย มันจะดูดความชื้นได้ดี แล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่ว่า ถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านสีอะไรเงี้ย เราลองเข้าไมโครเวฟดูนะคะ แล้วก็ทำให้มันเขาแห้งอะค่ะ พอเขาแห้งเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาใช้ได้อีก ก็จะเป็นการประหยัดนะคะ แต่สำหรับพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะคะ ใหญ่ขึ้น บางทีเราใช้เม็ดลดความชื้นแบบนี้ค่ะ วางไว้เต็มห้องอะมันอาจจะไม่เหมาะใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องมีตัวอื่นในการช่วยนะคะ ก็คือเครื่องลดความชื้นนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ บริษัท MD ค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ เครื่องลดความชื้นที่ลดราคาอีกแล้วนะคะ เห็นตัวข้างหลังไหม นี่ตัวนี้ชอบเอามาเล่นบ่อยนะคะ เพราะว่านางตัวเล็ก ดูสิ ตัวแค่นี้เอง เห็นไหม แล้วแบบว่าเขาเคลื่อนย้ายง่ายมากค่ะ แล้วก็ใช้งานง่าย คือมีแค่ปุ่มเดียว เปิดแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ คือเปิดใช้งานง่ายมากนะคะ เขาจะมี3โหมดด้วยกันนะคะ ซึ่งจะเป็นโหมด เขาเรียกอะไรนะ โหมด auto โหมด continue นะคะ แล้วก็เป็นโหมด sleep บางที ที่ลูกค้าชอบมาปรึกษานะคะ ก็คือห้องนอนมีความชื้นนะ ใช่เล็กกระทัดรัดค่ะ เหมือนกระเป๋าเดินทางเลยอะ นี่แล้วก็เขาก็จะมีที่จับตรงนี้ด้วยนะคะ มีที่จับนะแล้วก็เห็นแบบนี้นะคะ เห็นแบบดูตัวเล็กๆไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้ ตัวนี้เขามีประจุลบด้วยนะคะ เป็นดักจับฝุ่นในอากาศได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ใช้ตัวนี้นะคะ มันจะสะดวกมากๆ เพราะว่าบางทีในที่ที่เราอยู่อะค่ะ พวกเชื้อราเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าฉันเป็นเชื้อรา ฉันก็จะอยู่กับที่นะคะ สวัสดีค่ะครูโบ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความชื้นนะคะ แล้วก็จะแนะนำสินค้าที่ทำโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นเครื่องลดความชื้นขนาดเล็กนะคะ แล้วก็จะมีขนาดกลางนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ยกมาเพราะมันตัวใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอให้ข้อมูลอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเครื่องลดความชื้นที่เรามาแนะนำตัวนี้นะคะ ถึงแม้เขาจะตัวเล็กเห็นไหมตัวเล็กแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าเขาสามารถฟอกอากาศได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แชร์นะคะเขาสามารถฟอกอากาศได้นะคะ ซึ่งตัวนี้การฟอกอากาศคือเขาจะปล่อยประจุลบไปดักจับฝุ่นในอากาศ อย่างเช่น ถ้าเราแบบเหมือนไปตบโต๊ะเก้าอี้ที่เขามีฝุ่นนะคะ พอปล่อยประจุลบปุ๊บ มันทำให้ฝุ่นที่มันลอยฟ่องอยู่ในอากาศเนี่ยค่ะ ตกลงมานั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีประจุลบไปทำให้ประจุบวกที่อยู่กับร่างกาย หรือพวกตัวของพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาลอยอยู่ในอากาศเนี่ย มันเป็นประจุบวกอยู่นะคะ มันก็จะลอยฟุ้งอยู่ในอากาศอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมีประจุลบปุ๊บนะคะ เขาจะตกปุ๊บลงมากับพื้นค่ะ เราก็อาจจะกวาดหรือว่าใช้เครื่องดูดฝุ่น หรือว่าจะใช้เครื่อง ฟอกอากาศนะคะ ดูดกลับมาแล้วก็ฟอกอากาศเป็นสิ่งดีๆได้นะคะ ซึ่ง ตัวที่ลดความชื้นได้แล้วฟอกอากาศได้ค่ะ วันนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาแนะนำนะคะ เพราะว่าเขาจะตัวใหญ่จอพอดีจอมันเล็ก <laughs> ยกมาไม่ไหวตรงนู้นนะคะ จริงๆมันยกได้ค่ะ แต่ว่าพอดีเขาวางของไว้เยอะนะคะ เราเลยไม่ได้รื้อออกมานะคะ ตัวนั้นน่ะจะฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีทั้ง UV ทั้ง UVC นะคะ มี photocatalyst ที่เป็นตัวย่อยสลายสารอนินทรีย์ ซึ่งตัว photocatalyst มาก่อนนะคะ พอย่อยสลายเสร็จปุ๊บ มันยังหลุดรอดไปอีกใช่ไหม มันก็จะเจอ UVC ฆ่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนั้นนะคะ เขาจะเป็นชื่อรุ่น LK050 PM นะคะ จะเป็นเครื่องลดความชื้นที่สามารถฟอกอากาศได้นั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูรูป ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเราเคยมาเล่นบ่อยๆเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้ใหญ่สุด ถ้าใหญ่สุดคือตัวนี้ ถ้าใหญ่สุดคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือใหญ่มาก ดูมือแววดิ <laughs> ตัวนี้คือลดความชื้นใหญ่มากนะคะ แต่ไม่จัดโปรโมชั่นสำหรับพื้นที่ที่กว้างประมาณ 60-70 ตารางเมตร หรือ 130-150 คือมันกว้างมากค่ะ ตัวนี้เขาจะดูดความชื้นดีมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้จัดโปรโมชั่น ที่จัดโปรโมชั่นก็คือจะมีตัวให้ดูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็น้องน้อยตัวนี้นะคะ จะเป็นจัดโปรโมชั่นถ้าเป็นตัวเมื่อกี้ค่ะ พื้นที่กว้างประมาณ 50 ตารางเมตร เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนั้นลดความชื้น50 ลิตรต่อวัน แต่พื้นที่ 70 ตารางเมตร พื้นที่กว้าง แต่ตัวนี้นะคะ จะลดความชื้นที่เต็มที่คือ 25 ตารางเมตร เขาจะทำงานได้ดีนะคะ มี 3 โหมดด้วยกัน ถ้าเกิดว่าต้องการจะรีบ ลดความชื้นนะคะ อย่างเช่นอยากให้เสื้อผ้าแห้งค่ะ ให้กดปุ่ม continue นะคะ ง่ายๆค่ะ กด นี่แค่นี้ไปโหมด continue แล้วค่ะ พัดลมก็จะหมุนแรงขึ้นนะคะ เขาก็จะดูดความชื้นได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมด sleep นะคะ โหมด sleep เนี่ยเขาจะทำงานเหมือนโหมด auto เลยค่ะ แต่เสียงเขาจะเบาเบาเอง ขนาดนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เนาะ เพราะเสียงเขาเงียบมากค่ะ จะเป็นตัวเล็กนะคะ ส่วนตัวที่เป็นตัวใหญ่ที่ให้ดูรูปเมื่อกี้นะคะ ตัวนั้นอ่ะเขาฆ่าเชื้อโรคได้ มี HEPA filter คือ HEPA filter ก็คือจะเป็นแผ่นกรองใช่ไหมคะ กรองฝุ่นได้ 0.03 ไมครอนนะคะ คือเล็กมาก ส่วนเจ้าโควิดเนี่ยเขาเล็กขนาดไหนนะคะ เขาจะเล็กอยู่ที่ประมาณ 0.3 0.03 ไมครอนถึง 0.01 ไมครอนนะคะ ประมาณนี้ ก็เวลาที่มันเจอเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขาเจอแรกนะคะ เป็น P filter นะคะ เป็นตะข่าย ขอบคุณค่ะ เป็นตะข่ายนะคะ มาเจอ HEPA ที่กรอง 0.02 0.03 ไมครอนใช่ไหมคะ ก็มาเจอย่อยสลายสารอนินทรีย์ทหารนะคะ คือ photocatalyst แล้วก็มาเจอUV light นั่นเองนะคะ ซึ่ง UV light เนี่ย มันจะมีความถี่อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ความถี่อยู่ที่ 280 เนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะสามารถใช้ความถี่อันนี้ฆ่าเชื้อโรคได้ ซึ่งเจ้าโควิดก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าเราต้องมาดูว่าถ้าเกิดเราไปซื้อหลอด UV มาใช้เองอะค่ะ คุณต้องดูว่าเขาเป็นคลาสอะไร มีความถี่เท่าไหร่อะไรยังไงด้วยนะคะ เพราะว่าบางอันมันก็อาจจะทำได้ บางอันก็อาจจะทำไม่ได้ ซึ่งต้องไปดูว่าผู้ผลิตเป็นใครด้วยนะคะ แต่ว่าพวกหลอด UV พวกนี้ค่ะ เขาจะอันตรายตรงที่ว่าเราไม่สามารถจะไปจ้องมองตรงๆได้นะคะ หรือเราไปสัมผัสโดนได้ เพราะว่าขนาดเชื้อโรคมันยังตายอ่ะ เราตัวใหญ่ๆ เราจะรอดไหม <laughs> คือเราสามารถโดนได้แต่จริงๆแล้ว มันจะไม่เชิงว่า แบบโดนกระทบเราโดยตรงเนาะเพราะเขาจะอยู่กับที่ค่ะ พวกหลอด UV เขาก็ตั้งแบบนี้นะคะ การที่เขาจะฆ่าเชื้อโรคได้ก็คือเชื้อโรคจะต้องมาหาเขา เขาต้องไปอยู่ในจุดที่มีเชื้อโรคและเชื้อโรคมาหาเขา ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีหลอด UV ทุกคนก็จะแบบว่าถือแบบนี้ค่ะนี่ติต่างก็เป็นหลอด UV เนาะเขาก็จะแบบเดินฉาบฉาบฉาบอย่างเงี้ยค่ะ เราเข้าไปหาเชื้อโรคนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ป๊านะคะ สวัสดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวอันนี้กำลังให้ความรู้เกี่ยวกับหลอด UV นะคะ คือหลอด UV เนี่ย ถ้ามันอยู่กับเครื่องนะคะ มันจะดีตรงที่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะดูดเชื้อโรคฟืบปุ๊บ มาโดนหลอด UV แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลอด UV เฉยๆอย่างเช่นอันนี้เป็นรีโมทนะคะ ถ้าอันนี้เป็นหลอด UV นะคะ แล้วมันตั้งอยู่เฉยๆแบบนี้ค่ะ คือถ้าเชื้อโรคมันอยู่ประมาณตรงนี้ เชื้อโรคอยู่ตรงนี้ มันก็จะแบบฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ แล้วหลอด UV ก็แบบมาดีเข้ามาดีเข้ามาดีอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาสิ มันก็แบบฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็ไม่มาหาแกหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยแหละค่ะ เขาจะดูดเจ้าเชื้อโรคปึ๊บ เข้ามาหานั่นเองนะคะ เจ้าเชื้อโรคก็จะแบบว่าอ้อยไม่รอดโดนดูดเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นหลอด UV ถ้าเกิดว่าใช้กับอุปกรณ์นะคะ จะดีมากๆ เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนตัวส่งเสริมกัน คือช่วยฆ่าเชื้อโรคอีกทีนึงเอง เพราะฉะนั้นอากาศที่ได้ออกมานะคะ ก็จะเป็นอากาศที่สะอาด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะ อากาศเครื่องฟอกอากาศในตอนนี้นะคะ แต่ว่า สวัสดีค่ะคูเปิล แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะคะ มันจะสามารถลดความชื้นได้ด้วยนะคะ ความชื้นที่มันสะสมอยู่ในบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซึ่งช่วงนี้จะมีลูกค้ามาปรึกษาเห็นคูเปิลปุ๊บจะนึกออกทันทีเลยนะคะ จะมีลูกค้าชอบมาปรึกษาว่าเขาปลูกต้นไม้แล้วเขาต้องควบคุมความชื้น เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัวเนี้ยกับอีกรุ่นหนึ่งนะจะขายดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความชื้นมากๆนะคะ ลองพิจารณาเครื่องลดความชื้นก็ดีนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นเยอะเลยนะ แต่ถ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นความชื้นที่ เขาจะลดความชื้นได้ 12 ลิตรต่อวันนะคะ วันนี้มาขายอะไรคะ <laughs> มาขายเครื่องลดความชื้นค่ะ เป็นของบริษัทนะคะ จะเป็นเครื่องลดความชื้นแบบนี้ที่สามารถฟอกอากาศได้นะคะ อันนี้สำหรับพื้นที่70 ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นขนาด 25 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ไม่ใหญ่มาก แต่สามารถลดความชื้นได้ อย่างเช่น ตากผ้านะคะ เฟอร์นิเจอร์มีปัญหาความชื้นกลิ่นเหม็นอับในบ้านอะไรเงี้ยนะคะ หรือแบบชอบสระผมตอนกลางคืน ซึ่งเราชอบสระผมตอนกลางคืนนะคะ การที่เราไดร์ผมตอนกลางคืนก็อาจจะแบบว่าเสียงดังน่ารำคาญใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีเครื่องตัวนี้นะ ผมของเราจะแห้ง ซักผ้าตอนกลางคืนผ้าจะแห้ง <laughs> แบบว่าไม่ต้องมีกลิ่นเหม็นอับเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะดูดความชื้นไปให้ แล้วก็ดักจับฝุ่นในอากาศให้ด้วยนั่นเองนะคะ ใครต้องการประจุลบนะคะ เปิดตัวนี้คุณจะได้ประจุลบแน่นอน <laughs> นะคะ วันนี้ก็จะลืมบอกไปนะคะ ว่า วันนี้ที่มาจัดโปรโมชั่นจะมีอยู่2ตัวนะคะ คือเป็นน้องตัวเล็กอันนี้นะคะ ตอนนี้ความชื้นที่ 69 ความชื้น 69 ก็ยังกลางๆนะคะ ยังอยู่ได้อยู่นะคะ ถ้าความชื้นที่แย่ที่สุดนะคะ ร่างกายของเราเริ่มแย่ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 70-80 นะคะ พวกนี้ความชื้นจะสูงเกินไปแล้ว เราได้รับมากๆจะไม่ดี แต่ถ้าความชื้นต่ำเกินไปนะคะ ผิวจะแตก จะแห้ง จะแบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำนะคะ ถ้าเป็นน้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อ MDS 12L นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นจากปกติเขาจะราคา 13,000 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นแล้วเหลือ จะดึงราคานี้นะคะราคานี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะจะจัดโปรโมชั่นอยู่2วันนะคะก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ สามารถทัก inbox มาที่ทางบริษัทได้เลยนะคะก็จะมีโปรโมชั่นเนี้ยมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำแล้วก็เหมือนแนะนำโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลนะคะจะเป็นส่งฟรีส่วนต่างจังหวัดที่ไม่ใช่กรุงเทพปริมณฑลนะคะจะคิดตามระยะทางนะคะจัดส่งพร้อมส่งนะคะ นอกจากตัวนี้นะคะก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ที่เราบอกเมื่อกี้เนาะว่าจะเป็น ลดความชื้น50 ลิตรต่อวันนะคะจะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็น multifunction คือเขาลดความชื้นและฟอกอากาศได้ซึ่งตัวนี้ขายดีมากขายดีมากซึ่งใครชอบปลูกต้นไม้ ถ้าปลูกต้นไม้นี่บางทีตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะขนาดตัวนี้ว่าลด50 ลิตรต่อวันแล้วนะถ้าเกิดปลูกต้นไม้ปุ๊บนะคะอาจจะต้องใช้มากกว่านี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าต้นไม้นะคะเราทั้งรดน้ำทั้งต้นไม้ก็คายความชื้นออกมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องการลดความชื้นของต้นไม้อยู่ที่ประมาณ40 30อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีการกำหนดนะอันเนี้ยต้องได้รับคำแนะนำนะคะว่าควรจะต้องซื้อรุ่นไหนนะคะแต่อย่างรุ่นนี้ อันนี้คือ เขาใช้สำหรับห้องแลบห้องวิจัยห้องผลิตคือตัวนี้นะคะเป็นตัวใหญ่แต่ไม่จัดโปรโมชั่นเนาะเขาจะแบบว่า ลดความชื้นได้เราจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าลดได้เยอะแล้วก็สามารถตั้งค่าความชื้นได้คืออันเนี้ยแม่นแน่นอนเพราะว่าพวกที่ซื้อไปคือไม่ใช้ในบ้านค่ะใช้สำหรับการทำธุรกิจห้องแลบห้องวิจัยห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง สามารถติดต่อมาได้ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่กว้างๆแล้วต้องการควบคุมความชื้นแบบจริงจังนะคะบางทีอันนี้ปลูกต้นไม้อะก็ดีเลยแหละ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ที่มาจัดโปรโมชั่น2รุ่นนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจรุ่นไหนต้องรีบ inbox มานะคะเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็มีลูกค้าเราจะมาจัดโปรโมชั่นนะคะแค่5เครื่องอย่างละ5เครื่องนะ ก็จะมีคนทักมาแล้ว2คน เห <laughs> ลืออีก3เครื่องนะสำหรับรุ่นนี้นะคะกับรุ่นที่เป็น เป็นรุ่นที่50ตารางเมตรเอ้ยไม่ใช่70ตารางเมตรที่ลดความชื้น50ลิตรต่อวันนะคะจะเอามาจัดโปรโมชั่นแค่อย่างละ5ตัวเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครต้องใช้เครื่องลดความชื้นนะคะที่เล็งๆอยู่ต้องรีบมาจองมาจับจองนะคะ จัดโปรโมชั่น2วันเท่านั้นนะคะยังไงวันนี้เราก็มาแนะนำแค่นี้เนาะยังไงก็ อย่าลืมนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ พก แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้พกสะดวกดีนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบขวดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสบู่ก็ได้นะคะ อย่างเราเนี้ยแพ้แอลกอฮอล์นะคะ บางทีก็ต้องใช้สบู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมหน้ากากอนามัยนะคะ จะเป็นแบบ 3D ก็ได้ หรือว่าจะเป็น2ชิ้นก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ แต่โปรโมชั่นต้องรีบ เพราะว่าโปรโมชั่นอันนี้เรามาแค่อย่างละ5ตัวเนาะ แล้วส่วนใหญ่จะแบบไม่ค่อยเหลือ <laughs> ไม่ค่อยเหลือ ลูกค้าชอบมาทักตอนที่หมดโปรโมชั่นไปแล้วทุกทีเลย <laughs> นะคะ ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้มันควรต้องใช้จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่บ้านยังไม่มีเครื่องฟอกอากาศนะคะ ก็แนะนำซื้อตัวที่เป็นลดความชื้นและฟอกอากาศได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถฟอกอากาศได้แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ดีมากๆนะคะ นี่ขอบคุณมากนะคะพี่ป๋อมขอบคุณครูโบนะคะ ขอบคุณครูเปิ้ลนะคะ ขอบคุณพี่ป้านะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกหลายๆท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจกัน ขอบคุณควีนส้มนะคะ ขอบคุณพี่สุนะคะ ขอบคุณแม่อองนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันวันนี้นะคะ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ ดูแลป้องกันตัวเองดีๆเนาะ เพราะว่าออกไปข้างนอกตอนนี้นะคะ ก็ต้องมีหน้ากากเนาะ มีเฟซชิลด์ก็ได้นะคะ ล้างมือแบบว่าล้างมือทุกชั่วขณะเลยนะคะ ไปจับสัมผัสอะไรเจอใครนะคะ แล้วก็พยายามอย่าไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรยังไงนะคะ ไม่ได้บอกว่าให้รังเกียจใครนะคะ แต่ให้ระวังระวังเนาะ เพราะว่าการที่เราออกไปข้างนอกนะคะ แล้วเวลาเรากลับมา เราเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไปเสี่ยงชีวิตออกไปข้างนอก แต่อย่าลืมนะว่าที่บ้านของคุณยังมีคนที่เป็นครอบครัวของคุณอยู่นะคะ คุณจะทำให้พวกเขาปลอดภัยไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองมากๆนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ